แล้วอย่างพอเราได้น้ำยางมาแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อคะ
น้ำยางที่ได้มานะคะ เราก็เอามาแปรรูปเป็นยางแผ่นนะคะ แล้วก็เอาไปรมควันเรียกว่ายางแผ่นรมควัน
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็อาจจะเป็นยางแท่งอะนะคะ ยางแท่ง
อืมยางแท่งแบบนี้เลย
ยางแท่งแบบนี้ค่ะ
กว่าจะได้เป็นยางแท่งแบบนี้เนี่ยมีขั้นตอนการทำยังไงคะ
ขั้นตอนนะคะก็จะเก็บรวบรวมพวกเศษยาง
ค่ะ
ยางก้อนถ้วย ซึ่งเป็นวัตถุดิบขั้นต้นนะคะ แล้วก็เอามาบดทำความสะอาด
ค่ะ
แล้วก็เอามาย่อยให้เป็นเม็ดเล็กๆ
อืม
แล้วก็ ทำความสะอาดอีกทีนึง แล้วก็อบนะคะ อบในตู้อบให้มีความร้อนทั่วถึงเลย ให้มันสุกนะคะ
ค่ะ
ให้ยางสุก
ค่ะ
จากนั้นก็เอาใส่เครื่องเครื่องอัดตามมาตรฐานตามน้ำหนักที่กำหนดนะคะ แล้วก็บรรจุหีบห่อเตรียมที่จะส่งขายเพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ แล้วพอได้มาเป็นหน้าตายางแท่งแบบนี้อะค่ะนุ้ยสังเกตว่ามีติดไว้ด้วยว่ายางแท่ง เอส ที อาร์ ตรงนี้มีความหมายยังไงคะ
คำว่า เอส ที อาร์ นะคะ เป็นคำย่อมาจาก Standard Thai Rubber นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นยางที่ได้มาตรฐานของยางไทยแล้วเตรียมพร้อมที่จะส่งขายยังบริษัทที่จะนำไปแปรรูปหรือขายต่างประเทศได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม อย่างพอออกมาเป็นหน้าตายางแท่งแบบนี้เนี่ย เราเอาไปทำอะไรต่อคะ
ก็จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เป็นต้นว่าพวกยางล้อยางรถยนต์ในประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ของใช้ต่างๆ
ค่ะ
ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้
อืม คือส่งไปโรงงานได้แล้ว พร้อมผลิตได้เลย
โรงงาน ค่ะ
แล้วน้องๆล่ะคะ คิดว่านอกจากทำเป็นยางแท่งแบบนี้แล้ว ยังสามารถทำเป็นรูปแบบอะไรได้อีกบ้าง